ตัดได้
เอาแล้วนะ <coughs> ก็คือโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมร้านขายของออนไลน์ ก็คือจะเป็นโปรแกรมร้านขายของ มีฟังฟังก์ชันทั้งหมด สาม ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่ หนึ่ง ก็คือฟังก์ชันเพิ่มสินสินค้าลงในตะกร้า และฟังก์ชันที่ สอง ก็คือเป็นการเพิ่มราคาสินค้าตรงช่องชำระเงิน ฟังก์ชันที่ สาม เป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมจากฟังก์ชันที่ สอง นะครับ ก็เป็นการนำราคาสินค้าหลาย ๆ ชิ้น สินค้าหลาย ๆ ชิ้นมารวมกัน โดยตัวแปร บี ที เอ็น หนึ่ง เรียกใช้ command คลิก หนึ่ง เพื่อเรียกใช้งานเพิ่มสินค้าลงตะกร้า บี ที เอ็น สอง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  ก็คือเรียกใช้ command C เพื่อนำราคาสินค้า เพื่อนำราคาสินค้ามารวมกัน แล้วแสดงช่องชำระเงินครับ ก็คือโปรแกรมก็จะรัน ก็จะเป็น สมมุติว่าเราต้องการจะซื้อข้าว ก็พิมพ์มาว่าข้าวลงไป แล้วกดเพิ่มสินค้า แล้วกรอกจำนวน ยี่สิบ บาท แล้วกดชำระเงิน แล้วเราต้องการซื้อสินค้าเพิ่มอีก อย่างเช่นเราต้องการซื้อน้ำ แล้วพิมพ์น้ำไปแล้วกดเพิ่มสินค้าแล้วกรอกราคา แล้วกดชำระเงิน ก็ได้ราคาทั้งหมดออกมา หากเราต้องการเพิ่มสินค้าอะไรลงไป เราก็กรอกลงไปได้เลยครับ กดเพิ่มสินค้าลงไป แค่นี้ครับ